จานนี้จะเป็นข้าวผัดโหระพาน้ำพริกเผากุ้งนะคะ เห็นไหม คือเริ่มต้นเนี่ย เอ่อ เพื่อนกบที่วงในเขาทำข้าวผัดโหระพาน้ำพริกเผานะคะ แล้วนี้กบเอามาพัฒนาต่อยอดนิดนึงนะ ก็ดัดแปลงจากสูตรเขามาหน่อยนึง เริ่มต้นเนี่ยกบก็จะ ใช้น้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ เอ่อ ผัดตัวกุ้งให้สุกนะ พอกุ้งสุกแล้วเราก็ยกกุ้งออกใส่จานพักไว้นะคะ สิ่งที่กบต้องการคือน้ำมันที่ได้จากการผัดกุ้งนะ อันนั้นมันจะแบบเป็นสีแดงๆข้นๆนิดนึง เสร็จแล้วกบก็จะใช้น้ำมันนั่นแหละ เจียว หอมแดง กระเทียม พริก ใช่ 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 ใส่หอมแดงด้วยนะคะ เพิ่มความหอม เสร็จแล้วก็ใส่พริกแกงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มันกุ้งเสวยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผัดยีให้เข้ากัน ใส่ข้าว ข้าวสวยเก่าลงไป ผัดให้ละเอียดเลยนะ เรียงเม็ด ร่วน นะ เสร็จแล้ว เอ่อ กบก็จะพอผัดผัดแล้วก็ชิมรส ตรงนี้บังเอิญว่าพริกแกงมันเค็มอยู่แล้ว พอดีเลยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย นะคะ แต่ถ้าสมมุติอยากจะเติมน้ำปลา หรือน้ำตาลหน่อยก็ ก็โอเคอยู่นะ เสร็จแล้วสุดท้ายเราก็ใส่โหระพา แล้วก็ตัวกุ้ง ปิดจ็อบ นะคะ รสชาติที่ได้ เป็นยังไงนะ จะหอมกลิ่นที่ฟุ้งขึ้นมาเลย จะเป็นพวกมันกุ้งนะคะ พริกแกง โหระพา สามกลิ่นนี้จะโดด โดดขึ้นมาเลย หอม หอมแตะจมูกเลย แล้วด้วยข้าวที่ร่วนเนี่ย อร่อยนะ อร่อยมากๆ ด้วยข้าวที่ร่วนนี่ถือว่า เพอร์เฟกต์เลยอะ จานนี้แบบ จานเดียวอยู่